ชนะเหนือชั้นแบบสตีฟ จ็อบส์ Apple แบรนด์สินค้าอันทรงพลังของโลก ที่ทั่วโลกรอคอยการออกสินค้าใหม่ทุกเวอร์ชัน นักธุรกิจรุ่นใหม่คงจะสงสัยว่าทำไม Apple ที่เริ่มต้นในโรงรถใช้คนเพียงสองคน กลายเป็นบริษัทใหญ่โตที่มีมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ และมีพนักงานมากกว่า สี่พัน คน ประสบความสำเร็จอย่างสูงไปทั่วโลก ไม่เฉพาะสาวก Apple ที่อยากจะรู้คำตอบ ใครๆก็อยากจะรู้ โดยเฉพาะคนทำธุรกิจและนักบุกเบิกสร้างสินค้าใหม่ในวงการธุรกิจ โดยเฉพาะวิธีคิดของคนที่ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ ผู้สร้าง Apple มากับมือและหัวใจ เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่าความล้มเหลวเป็นยาขม แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนไข้ เมื่อชีวิตเล่นตลกกับคุณ จงอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นคุณจะต้องหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ เพราะวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเกิดความพึงพอใจอย่างแท้จริง คือการได้ทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่ามันยอดเยี่ยม และวิธีเดียวที่จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ก็คือ คุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากว่าคุณยังหามันไม่พบ อย่าหยุดหาจนกว่าจะพบ และคุณจะรู้ได้เอง เมื่อคุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณรัก และต่อไปนี้คือความลับหกข้อของ Apple ความลับข้อที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ Apple สร้างขึ้น ต้องเป็นสิ่งที่แม้แต่คนคิดค้นก็อยากจะมีเอาไว้ใช้ เป้าหมายของ Apple ตั้งอยู่บนนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงค่อยมาคิดต่อว่าคนอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์หรือเปล่า วิศวกรทั้งหลายมักจะลุ่มหลงกับเทคโนโลยี และสร้างสิ่งต่างๆ เพียงเพราะว่าสามารถทำมันขึ้นมาได้ แต่วิศวกรของ Apple สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้ของตัวเองอย่างแท้จริง โดยมีสตีฟ จ็อบส์เป็นหัวหอกในฐานะผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าตอบโจทย์สตีฟ จ็อบส์และบรรดาวิศวกรทั้งหลายที่ทำตัวเป็นลูกค้าก่อน โดยผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องเป็นอะไรที่พวกเขาไม่สามารถขาดได้ในชีวิตประจำวัน ความลับข้อที่สอง ต้องใช้งานง่าย สตีฟ จ็อบส์เข้มงวดกับเรื่องนี้มากๆ แม้ดีไซน์จะมีความสำคัญ แต่หากไม่สามารถนำมาใช้งานได้ง่าย จะโดนตราหน้าว่าไร้ค่าทันที เรื่องนี้เป็นสิ่งผลักดันการออกแบบที่เรียกว่า User Interface ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นคำขวัญประจำใจของวิศวกรซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ของบริษัท Apple ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจะต้องให้ความรู้สึกว่าใช่และมันง่ายที่จะเข้าถึง และมันก็ง่ายต่อการทำความเข้าใจและเรียนรู้ด้วย ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ผู้ใช้ต้องการคุณสมบัติที่มากขึ้น บางครั้งการรักษาความง่ายจึงเป็นเรื่องยาก มากกว่านั้น Apple ยังสร้างอุปกรณ์ที่รองรับการใช้งานตั้งแต่มืออาชีพไปจนถึงมือสมัครเล่น ทำให้นิยามการใช้งานง่ายและกว้างขึ้นไปอีก Apple เป็นบริษัทเดียวที่มองเรื่องการใช้งานง่ายมาก่อนเรื่องของผลิตภัณฑ์ และทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการสร้างผลิตภัณฑ์ทุกตัวออกสู่ตลาด ความลับข้อที่สาม ทำอะไรอะไรให้ง่ายเข้าไว้ เมื่อมีคำถามที่ว่าทำไม Apple ถึงประสบความสำเร็จนัก ผู้บริหารคนหนึ่งแสดงความเห็นว่าเหตุผลหลักมาจากการที่บริษัทมีผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว โดยยกตัวอย่างเช่น iPhone ซึ่งทำให้ผู้บริโภคลดกระบวนการตัดสินใจ เนื่องจาก Apple ทำอะไรอะไรให้ง่ายขึ้น แน่นอนว่าในร้านของคนส่วนใหญ่เนี่ยมีโทรศัพท์ที่แตกต่างกันถึง ยี่สิบห้า รุ่น พนักงานส่วนมากในอเมริกาต้องพบความยากลำบาก เนื่องจากต้องมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกรุ่น ผู้บริโภคเนี่ยก็มีตัวเลือกที่จะต้องตัดสินใจมากเกินไป ในขณะที่ Apple มี iPhone เพียงแค่ตัวเดียว ทุกคนที่เดินเข้า Apple Store จะรู้ว่าพนักงานมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หลักเป็นอย่างดี แม้การมี iPhone ให้เลือกเพียงแค่แบบเดียวเหมือนกัน ในเรื่องของความจำกัดของผู้บริโภค แต่ผลกลับออกมาตรงกันข้าม ผลการวิจัยจากบริษัท Creative เขาระบุว่าผู้บริโภคชื่นชอบการมีตัวเลือกก็จริง แต่ต้องการให้กระบวนการเลือกผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีต่างๆ มันมีความง่ายดายเข้าถึงได้ ไม่ซับซ้อน เนื่องจากในโลกใบนี้มีอะไรให้เราเนี่ยเลือกมากเกินไป คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในตลาดมีลูกค้าที่ชื่นชอบเทคโนโลยี ซึ่งต้องการตัวเลือกหลากหลายและซับซ้อนในบางครั้ง แต่แน่นอนว่าผู้ใช้หลักไม่ใช่กลุ่มที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการทำอะไรให้ง่ายๆ เพื่อตอบโจทย์คนกลุ่มนี้จึงเป็นบวก ซึ่ง Apple เข้าใจและไม่เคยพยายามเพิ่มแบบให้ iPhone iPad หรือสร้าง iPod ให้มีมากกว่า หนึ่งถึงสอง แบบ ผู้บริโภคพึงพอใจกลยุทธ์นี้เมื่อดูจากยอดขายมหาศาลของ Apple ความลับข้อที่สี่ นำเสนอการบริการลูกค้าและประสบการณ์ระดับท็อป สตีฟ จ็อบส์เข้าใจถึงปัญหาหลักของตลาดเทคโนโลยีนั่นก็คือ แม้คุณจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายแค่ไหนก็ตาม แต่ผู้บริโภคที่นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในลักษณะแตกต่างกัน พวกเขามักจะเกิดความยุ่งยากตามมา ทำให้ผู้บริโภคทุกระดับต้องการความช่วยเหลือเป็นระยะ Apple ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยการเน้นผลิตภัณฑ์ที่เน้นความง่าย ทำให้พนักงานมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดี สังเกตได้จากการที่พนักงานขายมักจะไม่ถามว่าต้องการให้ช่วยเหลืออะไรไหม แต่จะถามว่าวันนี้คุณต้องการจะทำอะไร ซึ่งเป็นคำถามหลักที่อยู่ในหัวลูกค้าที่มาที่ร้าน หลังลูกค้าอธิบายความต้องการของตัวเองแล้ว พนักงานจะจัดการให้เห็นเลย หรือไม่ก็ต่อสายตรงให้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ และไม่ต้องสงสัยเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อ Apple เป็นลูกค้าใหม่ จึงต้องทำให้ใช้งานและทำความเข้าใจได้ง่าย หากมีปัญหาก็จัดการได้อย่างรวดเร็ว ความลับข้อที่ห้า Apple จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ถ้าเชื่อว่าทำออกมาได้ดีกว่าของเดิมเท่านั้น ปกติแล้ว Apple ไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์สินค้า หรือว่าสายผลิตภัณฑ์ใหม่ แม้ในครั้งแรกบริษัทนี้จะเป็นผู้สร้างเครื่อง พี ซี สำหรับผู้บริโภคเครื่องแรก และออกแบบเครื่องของ Mac ที่พัฒนา User Interface ของ พี ซี ให้เป็นรูปแบบของกราฟิก อันเป็นต้นกำเนิดการใช้เมาส์ แต่หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวมีแต่นำของเก่ามาเล่าใหม่ Apple ไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แต่นำมาปรับปรุงใหม่ให้ดีกว่าเดิม เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โจนาธาน ไอฟ์ นักออกแบบของ Apple ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า เป้าหมายของเราง่ายมากๆ มันคือการออกแบบและทำผลิตภัณฑ์ให้ดีกว่าเดิม ถ้าหากทำอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ ก็จะไม่ทำมันแค่นั้นเอง บทเรียนเรื่องนี้ของ Apple น่าจะได้จากการสร้าง iPod จากนั้นจึงนำมาปรับใช้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในเวลาต่อมาครับ ความลับข้อที่หก Apple จะวางจุดยืนให้นำคู่แข่งอย่างน้อยสองปี ข้อนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยหวาดกลัว Apple มากที่สุดครับ เพราะว่าขณะที่คู่แข่งกำลังจะออกผลิตภัณฑ์ที่พอจะแข่งขันด้วยได้ Apple ก็จะเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีกำหนดวางตลาดในอีกสองปีข้างหน้าแล้ว ประเด็นนี้เป็นฝันร้ายสำหรับคู่แข่ง และคงเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักพัก นอกจากหกข้อข้างบนแล้ว Apple เนี่ยยังลงทุนด้านการประดิษฐ์ชิ้นส่วน กระบวนการผลิต อีกทั้งมีซอฟต์แวร์ที่ยอดเยี่ยม การออกแบบที่ดี และระบบนิเวศ รวมถึงการบริการที่ช่วยทำให้บริษัทประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม หก ข้อข้างต้นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บริษัทของ Apple เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก และตราบใดก็ตามที่ Apple ยังเชื่อใน หก ข้อนี้ต่อไป มันก็จะยังคงเติบโต และกินส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มสินค้าที่บริษัทเข้าไปแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จทั้งหมดนี้ชัยชนะทางธุรกิจทั้งหมดของ Apple คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธเลยว่ามาจากความคิดเหนือชั้นของสตีฟ จ็อบส์ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามีเว็บมินานะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ